กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวัดสมองสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีพี่น้อง เมื่อนี้เฮามา จอบแม่ใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่าน ยังจำแม่ใหญ่ได้บ่พี่น้องที่แม่ขิงคำบ้านนาว่าออกไปในคลิป แต่ เฮิงเติบแล้วพี่น้องได้เป็นเดือนละมั่งที อาการเพิ่นก็ดีขึ้นตอนนั้นที่ว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะพี่น้อง แต่เกิดขึ้นก็ไม่ง่ายอาการเพิ่นอาการมันก็ดีขึ้นมาอยู่พี่น้อง แต่มาเมื่อนี้เนาะ หลังจากที่แม่ขิงคำมาแต่บ้านเสาจอยกะ ได้ข่าวว่า อาการยายทรุดลงแฮงพี่น้อง แต่ว่า ก็เลยสิย่างมาเจาะเพิ่น อยู่บนบ้านเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็มาอยู่พี่น้อง แต่เฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่น มาเยี่ยมเพิ่นค่ะแบบ มื้อนี้อาการเพิ่นหนักแฮงก็เลยสิแบบ ให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องว่า อาการแบบนี้นะเพิ่นเป็นโรคอีหยัง เดี๋ยวสิขึ้นไปถึงเฮือนพี่น้อง มากันหลายคนอยู่พี่น้อง
ข้างแน่ บักข้าง
มาทางป้าแอน
บักข้างแน่ไม่ข้างแน่ก็ผู้หญิง
แม่ใบเงิน แล้วก็
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาเจาะแม่ใหญ่พี่น้องเลย
ป้าคูณ ฮะร้านหน่อยคือเป็นตาแพงแท้
มาเจาะยาย
จะเอ แม่ใหญ่ของน้องวานตานี่แหละพี่น้องวานตา สบายดีป้าลุงนะลูก วานตาขับมาหาพี่มาเบิ่งดู
ไปกลับไปเปิดเป็นแม่ใหญ่
แม่ใหญ่อยู่กับน้องวานพี่น้อง
เบิ่งสวยกันพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้อาการเพิ่นแบบ
บ่จำ
โค
นั่งเรื่องว่า
อาการแบบโคม่าพี่น้อง
บ่ได้กินละเลย
ข้าวน้ำบ่กินแล้วก็บ่รู้สึกหยังเลยเนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง สาเหตุที่เพิ่นเป็นที่อยู่ในคลิปเซาซุยอะไรเนาะ ว่า ตอนนั้นก็ดีเลยได้ซื้อหางไหม้มากินเนาะ คือว่าดีขึ้นเลยเนาะ
มีขึ้นอยู่
ที่มันซื้อหางไหม้มากิน
ตอนกินหางใหม่ตาซุยพาไปหาหางใหม่
แต่วันนี้นะ
ไปโรงหมอน่ะ
นอนบ่รู้สึกโต
นั่งได้ ก็บ่กินเลยมื้อนี้
น้ำยังบ่กิน บ้านเปิดเบิ่งดูท้องเพิ่นน่ะนาง ร้านน้อยเพิ่นพี่น้อง มามึงเนี่ยท้องไม่ใหญ่นะพี่น้อง ตะกะบาบสงสารเฮาก็ได้แต่ ได้แต่แบบให้กำลังใจแหละจักสิเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้อง แม่ขิงคำบ้านนาก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออาการแบบนี้
อือฮึ หนาว
แม่น
ชอบแล้วก็อยู่
อยู่กับหลานน้อยเพิ่น
หนาวหนาวก็บ่หนาว เอานี่จะได้เอาขา นั่นเนี่ยทำมันเลยคือ นั่นเนี่ย
ไปหาหมอมากะ
เสียมา
บ่ได้ไปเลยพี่น้องหมอเพิ่นแบบบ่รับเลย มาก็ได้ได้แต่ต้มหักไม้บ่ ต้มกินอยู่ล่ะ หักไม้นะ
ต้มกินจนเบิด กินจนเบิดแล้ว
เบิดแล้วหักไม้ที่อันเอามานะ
เบิดแล้ว
อ๋อ
โอ้ย เก่ง อืม มันจะกินกับกินกับกิน กิน แปลงกันเลย อืมบริยา
เพิ่นก็ฮ้อนเนาะจักจั่งใดอาการเนาะ
อืม มันจะอยู่ก็เถอะ ติดไปผ่านนะที่หัวลูกน้อย เอามันมาของมัน เอามันมา อยู่เถอะ อย่างเขาไปเบิ่ง ต้องเปิดยานไป เดิน
มันตาเปิดแล้ว
เราขั้นเลย
อาการคันวะ
ขั้นเรามาหมดเรานอนอยู่ในห้าง
ดึงผ้าห่มมาให้แม่ใหญ่นะลูก
ดึงออกมานี่นะ ลูกมันใหญ่เลยนะวาน
เออแล้วเนาะ นี่
ก่อนหยอกร้านก่อน
อันนี้ลูกเต้าลูกหลานมาเผามาเจาะเพิ่นพี่น้อง แล้วก็นั่งเผา
เดี๋ยวนี้เอาไปไก่ก็ได้ก็กันหยอกร้านใส่ เห็นปัวผมผม
ท้องกะเนาะจนถ่วมหัวใจพี่น้องเลย ผู้ใดแน่เคยเห็นแบบนี้พี่น้อง
มียาอย่างดีกับบอกกัน
มียายังดีก็แนะนำมาเนี่ยพี่น้อง
ถูกบ้า
สิ
ปากเอาได้
เอาน้ำเอาน้ำใส่ปากให้หน่อยติ
หายสูงมา
น้ำบ่
พ่อใหญ่เอาหยอดใส่ปากแล้วนั่น
ไม่
กินบ่น้ำ
ไม่เด็ไม่เป็นเขา
บ่
มาจะได้ถึงมาค่ะ
เพิ่นก็ยังหูเมื่ออยู่
จะไม่เป็นค่ะ
มันมุนมัดเนาะเราก็มุนมัดนะพี่น้อง
เก้าคือสั่ง
พอมอนเอาเขาหมองค้างนะจนเมื่อยใส่ของเห็นเอง
เป็นผม
แม่กินข้าวบ้านนาก็เพิ่งสิเคยเห็นพี่น้องอาการแบบนี้
อีนี่ก็ท้องสูงสูง แม่
เนาะราคา
สวยเลยงาม
คันนักก็ยังว่าสิซอยกันหาบเนาะ อันนี้เป็น
เอ๊ะ
เป็นแบบนี้ก็ซอยบ่ได้พี่น้อง
นอนเฮียงขางเลย นั่งเฮียงขางเราอยู่
แม่น
นอนเล่าเลย เราจะอยู่นอนเราไปนอนทุกคืน
เมื่อคืนนี่เป็นแห้งบ่
แห้ง
เมื่อคืนนี่จะไม่ได้นอนเบิดคืนพี่น้อง
ยิบหมดอยู่เบิดคืนนะ
อาการเพิ่นขึ้น ระวังเด้อวาน ดึงผ้าห่มออกให้แม่ใหญ่นะลูก เออ
มันมัดนี่แล้ว มันมัดมันมัดเอาออกโลดสินเสริม อืม
แม่นดึงออกส่งแล้วนะ ผ้าห่มแล้วหนาวอ่ะแล้วหนาวอ่ะ บ่ฮู้บ่ฮู้เราบ่ฮู้หนาวร้อนแล้วค่ะว่ะ
ยังเลยแต่ก่อนเรายังหูจักได้หนาวก็ดึงออก จักหอนจักหนาวคนมาดึงออกเลยดึงมา มันเฮาออก คือสิเย็นเย็นได้นะ
เป็นในวานได้นอนอยู่บ่คืน
มันนอนลูกว่า
ย้ายแน่นอนนะ
หนาวเมื่อวานนี่ลงหัวแล้วนี่เลยไปได้มาของคนบ้านอันนี้แหละ มันลูกแกง ไม่ใช่หัว ของที่เขาพ่น
เจยัง
บักลุยปีนถึงเทิงเอาเลยเอาเสียมไป
เจ
มันเดินมันจะเจ็บ
ขวดใบไม้ดอกหัวยาว
ว่า
แล้วต้นไผ่
หมอนี่เนาะ
มันเคยเป็นได้ไหม บ่อยู่แค่
พลิกไปพลิกมาอยู่พี่น้อง
ชอบเลย
มันนัดเนาะ แค่หมดต้นไผ่มัน
จักฮ้อนจักอ้าวเนาะ ท้องกะซ้ำแบบคนถือผ้าเลย
เอาออกดูพ่อใหญ่ผ้าห่ม
เราบ่ให้เอาออกได้ เราบ่ให้เอาออกเราดึงไว้ตลอด
เอาพื้นหน่อย
เฮ้ยอย่าเต้น
เอาพื้นหน่อยนะนางวาน
เต้น
วางแน่พี่น้องท้อง
กันยา
ให้แล้วนุ่งแต่ส่งค่ะเด้เรามีส่งอยู่
อืม
เอาพื้นบางอ่ะตี้มาตุ้มให้ลาวาน พื้นบางๆอ่ะนาง
บ่มีดอกมันบาง
อันนี้หอน้ำจากมูลน่ะ
จะมู
อันผ้าห่มโตๆมันหนักเราก็พอแห้ง
เรา
ที่แดงๆบางๆก็มาผับไว้มือนี้บนบักลุยเต็ง
ลุยเอาให้แม่ใหญ่เลยลูก
บ่ลุกเลยมื้อนี้เนาะหมู่เรายังไง
เออนั่นเอาตัวนั้นแหละลูก มันจังบ่หนักให้เรา แข้งขากระบวมเนาะ
นั่น
เขาว่าสิบนะออกเลยคนหนึ่งจะส่งมาเล่า
เขียนไป
แล้วก็มัดส่งก็ใส่คนขี่แล้วแข็ง
คนขี้แข้งบ่
เออหา ให้เอาออกเด้อ
เออ
ลุยมึงหุงข้าว
เราเป็นมานี่จักเดือนเลยเนาะ
สี่เดือน
สี่บ่พ่อใหญ่
สี่เดือน
สี่แล้วสี่
ที่ว่าเราเป็นแห้งมานี่สี่เดือนเลยเนาะ
สี่เดือน
ง่วงงึเอง
หมอเราเริ่มเป็นสี่เดือน
เร่งานไปเลย
เอ่อ รายรวมเลยเป็นสี่เดือน
อ๋อ
เราเริ่มเป็นเนาะ
อ่ามันนักมันนักในสามเดือน นักแห่ง
ก็เป็นตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้ว
มันไปเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่า
เกี่ยวเขาหาเดือนเดียวนี่
อืม
แม่นเราเริ่มเป็น
จบ ลบนะ โอ้แบบนี้
ก็อยากลูกบอกการลูกเจ้า
โอ้ย ไปจากลูกก็บุ่มบัมโลก
อยู่ข้างในหรอกลูกเอง เอาป้อนเข่าเลยก็ได้
ทำดอก วันนี้คือน้อยๆทำชอดแจ้งลงกง
ป้าแอนค่ะไปเบิ่งพี่น้อง พลิกไปพลิกมาอยู่เนาะ
มันก็เริ่มอีเล่น
อาการครับ
ไปจิกมาพี่น้องเอ้ย
เริ่มอีเล่น
หนักพี่น้อง
ลูกบ่
บ่ลุกดอกเราแบบพลิกบ่ได้เราได้แต่พลิกแบบเนี่ยท้องนะ
ให้ก็ซอยบ่ได้
ท้องคือท้องนะขึ้นแห้งกว่าเก่าเนาะ
สอยบ่ได้พี่น้องเอ้ยไผก็สอยบ่ได้
อืม ก็แรกแล้วมัน
แวะหั่นแหละ
คันหนักหนายังสอยได้
นานๆยังสวยกันเอาออกเนาะ
เราข่วงพี่น้อง
โอ้ยว่าสิมีแห้งแล้วล่ะ
โยกพระกวมีแห้งแล้ว
ห่วงไปว่าสิมีแห้ง
มันก็กว้างอยู่ เห็นบ่
นอนท่าใดก็บ่คักเนาะ
อ่า อ่า เราบอกว่าชำนาญนี่นี่นะ
โอ้ยเมื่อยจะทำแล้วมึงจะอะไรทำยังบ่ว่า
เออ ทำไม่เป็น
เราบ่รู้เรื่องแล้ว
เราบอกว่า
บ่เราบ่ฮู้เรื่องแล้ว น่ะมันยังบ่กิน
บนละสี่หกสี่โง่อยู่
โอ้ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่คิงคำกศิลาและพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้า
กูจักคนเว่า
ขอบคุณขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจ
มันกูเว่าบ่เป็นเว่า เบิ่งเอาแล้ว
ผิดพลาดประการใดก็ฝากขอโทษขออภัยพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
เบิ่งนะ
สบายดีพี่น้อง